โอเคผมก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Quartum JG นะครับผม ก็วันนี้นะครับเราก็อยู่กันตรงเส้นบางนาตราดนะฮะผมก็จะมุ่งหน้าไปกันที่พัทยา นะครับผม ก็วันนี้นะครับเราก็จะเดินทางไปพัทยานะครับก็ ไปกัน2คันนะครับก็ตอนนี้จะมี ช่างเปอร์นะครับผมนำหน้าผมอยู่นะครับผมก็ ขับเรื่อยๆนะครับวันนี้ ชิลๆชมวิวนะครับผมเพราะพรุ่งนี้ เราก็จะไปกันที่สนามพีระสกิตพัทยานั่นเองนะครับก็หลายคนก็น่าจะทราบไปแล้วนะครับว่าตอนนี้ทางเพนเนอรี่เขามีการจัดงานนะครับผม เราก็เลยต้องเดินทางไปกันที่พัทยาก่อนคืนนี้เพื่อที่จะพรุ่งนี้จะได้ตื่นไป ทาง สนามนะครับจะได้ไม่เหนื่อยด้วยนะครับผมเพราะสนามที่แล้วนะครับผมที่เราไปกันที่นครปฐมนะครับผมก็รู้สึกเหนื่อยมากนะครับวันนี้ก็เลยจะเดินทางไปกันที่พัทยาก่อนนะครับผมก็วันนี้ครับเราก็จะมากันด้วย T-Max นะครับผม530ของผมนั่นเองนี่นะครับ ก็ในส่วนของ เรือนไมล์นะครับที่เห็นอะไรอยู่ก็คือโทรศัพท์ผมเองนะครับ ก็โทรศัพท์วันนี้ช่างเบอร์ทำที่ติด GPS ไว้ให้นะครับแต่ว่าผมไม่ได้ปรับแนวนอนนะครับก็เลยจะมองเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับแล้วก็วันนี้นะครับผมจะ มาแนะนำสถานที่นอนด้วยนะครับโอ้โห เดี๋ยวนิดนึงนะครับตอนนี้เราอยู่ในเส้น ที่มีรถบรรทุกเยอะมากๆนะครับผมอีกหนึ่งที่นะครับโอเคเดี๋ยวเราระมัดระวังนิดนึงนะฮะ เส้นนี้ก็ จริงๆเขาให้ขับคู่ขนานครับแต่เราขับเลนหลักอยู่ตัวนี้นะครับ นี่ฮะ ก็จะมี10 ล้อเพียบเลยนะครับผม ก็โอเคในระหว่างนี้นะครับผมก็ต้องบอกว่าวันนี้ผมจะมาแนะนำสถานที่นั่นเนี่ย <laughs> โอ้เพียบเลยนะก็สถานที่พักนะครับผมในย่านของ พัทยาเหนือนะครับผมติดชายหาดนะครับตื่นเช้ามาคุณก็จะเห็นชายหาดเลย นะครับผมก็จะเป็นสถานที่ที่เรียกว่า hotel เนาะตัวนี้ก็เรียกว่า hotel ก็คือ <coughs> โครงสร้างก็เรียกว่า เป็นที่พัก รวมนะครับผม ก็ใครที่ยังไม่เคยพักแบบนี้ก็เดี๋ยววันนี้เลยจะพามาดูกันนะครับผม สถานที่ที่เราจะไปพักกันก็คือ Nonze นะครับผมไม่รู้ว่าออกเสียงถูกต้องหรือเปล่าครับ Nonze ก็คือ เป็นโครงสร้างที่เป็น ห้องพักนะครับแบบแคปซูลนะครับสำหรับคนที่ ไม่เคยนอนแคปซูลก็อาจจะไม่เห็นภาพนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้เนาะแคปซูลก็จะมีทั้งแบบห้องเดี่ยวแล้วก็ ห้องแบบคู่นะครับ ก็ ที่นี่นะครับเขาก็จะมีบริการ ให้เราเลือกนะครับผม ก็วันนี้เราเลือกไปแบบนอนคู่นะครับผมก็คือผมกับช่างเปิดนะครับเห็นไหมครับรถช่างเปิดอยู่ด้านหน้าผมนั่นเองนะครับผมก็ในส่วนของที่พักนะครับผม ก็อยู่ใกล้ๆกับชายหาดที่ผมบอกเลยนะครับผมก็จะมีโครงสร้างที่เป็น ตึกนะครับติดถนนเลยนะครับผมหาไม่ยากไม่ใช่ไม่ง่ายหาไม่ยากนะครับติดกับแมคโดนัลล์นะครับผม ก็ตรงนี้ก็จะมีหนึ่งก็เลยก็คือทางสะดวกพัก ง่ายนะครับเป็นห้องแคปซูลนะครับสำหรับคนที่ชอบ พักผ่อนแบบ ไม่ได้ซีเรียสมากนะครับ backpack นะครับที่นี่ตอบโจทย์นะครับผมราคาไม่แพงนะครับสามารถหาใน ห้องพักต่างๆได้นะครับผมแล้วก็เขามีให้เราเลือกตั้งแต่แบบแคปซูลเดี่ยวแคปซูลคู่แบบ ไปกับเพื่อนนะครับหรือว่าไปกับแฟนก็แล้วแต่ก็สามารถพักได้นะครับ
Okay.
แต่ที่นี่ก็ต้องบอกก่อนว่าห้องน้ำจะเป็นห้องน้ำรวมนะครับผม ก็ เข้าไปแล้วก็จะเจอชาวต่างชาติต่างๆนะแต่ว่า ในระหว่างที่เรา ขับไปนะครับผมก็ ขออธิบายรายละเอียดก่อนนะว่า พอไปถึงผมอาจจะไม่ได้ถ่ายด้านในให้ดูเนาะ เพราะ เราต้องให้เกียรติ คนที่พักด้วยนะครับเดี๋ยวไปถ่ายติดเขาเดี๋ยวก็ ไม่ดีนะครับผมเพราะมันดึกด้วยเราไปถึงนะครับก็ไม่อยากใช้เสียงนะครับผมก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูนะครับผมว่า หน้าตาของตึกของเขาเป็นยังไงอยู่ข้างๆกับแมคโดนัลล์นะครับผม ก็ เวลาเราหิวก็ลงมาชาร์จได้นะครับผมแล้วก็นี้เราก็ถึงชลบุรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ ที่พักของเราราคาไม่แพงนะครับถ้าใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะครับที่หน้าเว็บไซต์เดี๋ยวขึ้นเว็บไซต์ไว้ให้นะครับ โอเคตอนนี้นะครับเราก็ เดินทางเข้ามาในตัว เมืองกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็อีกไม่ไกลนะครับผม ก็ขับเรื่อยๆนะฮะ เดินพื้นยืนพื้นอยู่ที่ประมาณ120ถึง104นะ ก็เดี๋ยวเราจะไปที่พักกันก่อนนะครับผม ใครที่ อยากเห็นผมลงสนามพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมา พาไปชมคลิปนะครับลงสนามกันนะครับผมอาจจะพาดูบางส่วนเนาะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับในการลงสนามนะครับผม
A few moments later.
โอเคนะครับผมก็ตอนนี้เราก็มาอยู่กันตรงที่ทางลงชายหาดนะครับผมหรือว่าพัทยาเหนือนั่นเองนะครับผม ก็เลยต้องบอกว่าเป็นสถานที่ที่หลายๆคนมาแล้วก็ต้องผ่านทางนี้นะครับเพราะมันมาจากทางเหนือนะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่นะครับที่ ไม่ ต้องบอกว่าผมมาก็ไม่เคยเจอว่าใครเขานอนนะ ก็เป็นเมืองอีกหนึ่งเมืองนะครับที่มีความคึกคื้นนะครับผมถ้าใครที่มาจากกรุงเทพใกล้ๆอยากมาพักผ่อนก็แนะนำสถานที่ พักผ่อนเป็นนอนนะครับผมได้นะครับ ต้องขออภัยนะออกเสียงถูกหรือไม่ถูกก็ ขออภัยในที่นี้ด้วยนะครับ ก็ เมื่อเราเลือกชายหาดมานะครับ ก็ขับตรงยาวมาได้เลยนะครับผม สองข้างทางก็ขวาทะเลซ้ายก็เป็นโรงแรมนะครับผมสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ก็กลับมาเปิดคึกคักแล้วนะครับใครที่ เที่ยวอยู่นะครับผมหรือต้องการสถานที่ท่องเที่ยวนะครับก็มาพัทยาได้ใกล้ๆกรุงเทพนะครับ โอเค เดี๋ยวเราเดินทางกันนิดนึงนะครับรถค่อนข้างที่จะติดนะครับผม
Thought that you were mine, but you had some different plans. It's broken by design, and I left all of my friends. I wish that I was fine, but the pain, it never ends. It's never summertime, winter always pulls me in, and I feel so lost, and I feel
โอเคครับเราก็ผ่านจันทงเซ็นทรัลมานะฮะ มาขับมาเรื่อยๆนะครับผมใกล้ถึงแล้วนะฮะ ก็ไม่ไกลนะครับสังเกตง่ายๆนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยครับมันจะเป็นซอยนะครับผมด้านหน้า เราขับเรื่อยไปเรื่อยๆเลยนะครับ เห็นไหมคนเยอะมากๆนะครับรถจะติดๆหน่อยนะครับวันนี้ก็คือเป็นวันศุกร์นั่นเองนะครับ เห็นป้ายแมคโดนัลล์ ไกลๆแล้วนะเห็นป้ายแมคโดนัลล์ไกลๆนะครับด้านหน้าเป็นช่างเปอร์นะครับ เรามีช่างเปอร์นำนะวันนี้ ใน map ผมก็จะบอกว่าใกล้ถึงแล้วนะครับ เพราะเราก็ต้องระวังคนเดินด้วยนะเพราะที่นี่เขาเป็น one way นะครับต้องบอกว่า one way นะใครขับสวนเนี่ยก็บีบแตรไล่เลยนะ บอกเลย ก็ตอนนี้ครับซอย 13 แล้วอีกนิดนึงครับเพราะเราอยู่ 13/2 นะครับ โอเค เดี๋ยวไปต่อ นี่ไงแมคโดนัลล์ นะครับ สังเกตนะครับ จะมีแมคโดนัลล์นะครับ อยู่ซ้ายมือ นะครับ ใหญ่ๆเลยนะครับผม อยู่ระหว่างซอย 13/2 นะครับ เห็นไหม นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรา เทียบไปเรื่อยๆนะครับ เพราะตอนนี้รถมันเริ่มติด เพราะมันใกล้ กับ Walking Street นะครับ ตรงนี้ก็เลยทำให้รถติดนิดนึงนะเนี่ยแมคโดนัลล์ซ้ายมือ นะครับ โอเค ถึงแล้วนะนั้นนี่ นะครับ ก็ หาที่จอดนะสามารถจอดในซอยก็ได้หรือว่าตรงนี้ก็ได้นะครับมีในซอยนี้ครับ แล้วก็จอดด้านหน้าได้ เดี๋ยวเราไปจอดกัน ด้านหน้านะครับผมแล้วก็เดิน ขึ้นไปเช็คอินนะครับอยู่ข้างๆกันนะครับเราให้ช่างเปอร์เขาขยับรถจอดก่อนนะครับถ้าใครชอบคลิปแบบการเดินทางเรียบๆแบบนี้นะครับก็สามารถกดไลค์กด Subscribe ได้ นะครับผมแล้วพรุ่งนี้เรามาเจอกันที่สนามพีระนะครับผมโอเคเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวนอนก่อนนะครับผมโอเคบ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ
เดี๋ยวผมเปิดเข้าก่อนเลยเดี๋ยวผมดันไอ้นี่ให้